เดินทางหลายร้อยกิโล เป้าหมายเดียวคือไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง งานผ้าป่าพร้อมขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อแม่ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เดินทางนะครับ จากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพื่อไปเบิ่งหมอร้องหมอลำ ไปเบิ่งบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปขึ้นบ้านใหม่ก็ว่าได้นะครับเนาะ เดินทางนะครับ ช่วงท้ายๆ ปีนะครับ ปีใหม่ ก็รถก็ยังหลายอยู่ครับ บางเส้นทางก็ยังติดอยู่ ผู้ใดเดินทางไกลนะครับ ก็ให้โชคดีมีชัย ไปพบไปพ้อกันอยู่พุ้นล่ะครับ จังหวัดศรีสะเกษ โดยตัวผมเองครับ ก็เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้โอกาสกลับบ้านนำ และก็ไปเบิ่งหมอร้องหมอลำอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่เป็นลูกสาวของพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับหลายคนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางครับพี่น้อง ออกมาตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ ยังบ่ทันฮอดไสดอก ช่วงนี้ก็ถือว่าบ่ายแล้วนะครับ เพิ่งสิมาขึ้นทาง เส้นทางขึ้นเขาปักครับพี่น้องนะครับ มีการลอดอุโมงค์ ตอนนี้ถือว่าถนนก็พัฒนาหลายครับ ดีขึ้นนะครับ กะจุดเป้าหมายนะครับ ในการกลับนี่ก็คือ ไปร่วมนะครับ เบิ่งผ้าป่าสามัคคีที่บ้านหนองคู แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายรูปภาพมาให้เบิ่งนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้พ่อๆ แม่ FC แฟนคลับที่บ่ได้ไปร่วมงานในวันที่ 31 และก็วันที่ 1 เนาะครับเนาะ ก็ถือว่านะครับ มาแจ้งในการเดินทางนะครับ ให้พ่อๆ แม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับ รับทราบนะครับ คนที่เดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับ บ่สิไปเที่ยวทางใดก็ตามนะครับ ก็ให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ พ่อๆ แม่ FC อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ไปเบิ่งหมอร้องหมอลำ ไปให้กำลังใจกันครับ อยู่ที่บ้านหนองคูนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาแวะปั๊มจักหน่อยนะครับ เป็นการพักเครื่องยนต์ พักรถ พักคนครับพี่น้อง ในการเดินทางรอบนี้ก็ถือว่ารถติดบางช่วงนะครับ รถติดบางช่วงก็เมื่อยล้า ขอเข้าปั๊มครับผม ก็เดินทางไกลเนาะ จากสมุทรปราการนะครับ ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือกลับบ้านเกิดนำล่ะครับพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่ง หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงงานผ้าป่าครับที่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ได้มาแวะพักรถครับ แวะพักรถอยู่ในปั๊ม แถวอำเภอทับลานครับ ก็พามาเบิ่งชมวิว สวยๆงามๆนะครับก่อนที่เดินทางต่อไปที่จังหวัดศรีสะเกษ จริงๆแล้วมื้อนี้ก็ออกมาตั้งแต่เช้า ครับออกมาตั้งแต่9 โมงแล้ว วันที่30ก็ยังถือว่ารถยังติดอยู่ครับพี่น้อง ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คนใดที่เดินทางไป นะครับงานผ้าป่าบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ พักคนพักรถนะครับก็เลยมาบอกพูดคุยกัน บรรยากาศวิวดีครับ เป็นวิวในช่วงหน้าหนาว แต่ว่าก็ บ่หนาว <laughs> ร้อนคือเก่า แดดร้อนช่วงนี้ก็ประมาณ ช่วงบ่ายครับพี่น้องช่วงบ่ายก็สิร้อนแหน่จักหน่อย คนก็ข้ามสะพาน ไปถ่ายรูปฝั่งนั้นนำครับสามารถข้ามสะพานไปได้ไปถ่ายรูป เป็นโรงแรมครับโรงแรม แถวปั๊มอำเภอทับลาน เขตทับลานครับ ผู้ใดไปมา คันเมื่อยล้าก็สามารถพักเที่ยวชมได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้คือ เป้าหมายในการเดินทางนะครับก็คือกลับไปที่จังหวัดศรีสะเกษ ครับแล้วก็มื้ออื่น ก็ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้องบอกว่างานผ้าป่านี่ เป็น เหมือนว่า <laughs> จ้างเจ้าของนะครับ จ้างเจ้าของมาร้องมาลำให้พ่อแม่ FC เบิ่งนะครับในงานผ้าป่า ที่บ้านหนองคูนะครับเนาะ แล้วก็วันที่1ก็สิเป็นการขึ้นบ้านใหม่ นะครับขึ้นบ้านใหม่นำ พ่อแม่ FC นะครับที่ไปงานผ้าป่า เบิ่งสอดแจ้งโลดครับเบิ่งหมอลำเบิ่งสอดแจ้ง ยามเช้าก็ต่อด้วยการขึ้นบ้าน นะครับ ขึ้นบ้านใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นการเข้าดาวพร้อม ครับเข้าดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต พ่อแม่ FC และก็ ตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคน นะครับเจอแต่สิ่งดีๆในปีหน้าเนาะ นั่นก็อย่าลืมครับคนที่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับช่วงนี้ก็คือถือว่าพี่น้องก็เดินทางกลับ ต่างจังหวัดหลาย นะครับกลับต่างจังหวัดหลายก็ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งไปชมไปให้กำลังใจ นะครับแล้วมาลุ้นเบิ่งว่าวันที่31นะครับ31งานผ้าป่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สิได้มาลัยหลายปานใดครับ มาลัยน้ำใจนะครับ ที่มีให้กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พ่อแม่ FC แฟนคลับครับ มาเบิ่งว่ามาลุ้นกันนะครับเนาะ ลุ้นกันแล้วก็เล่นในบ้านเจ้าของพร้อมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อน ฝากครับพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับ กดติดตามช่องบ่าวเด็ดเพชรสารดี Channel เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเว้าพูดคุยเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ